สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือเกาหลี นะครับผมก็ เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG สุดมันเลยนะครับผม SoulWorker Academia นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกภาคหนึ่งของ SoulWorker เนาะนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันก็ทำการอันดับแรกเลยก็คือ สร้างตัวละครนู่นนั่นนี่ก่อนนะครับอันนี้ผมเพิ่งเล่นไป นะครับก็สามารถสร้างได้หลากหลายนะก็จะมีเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งอ่ะ น้องคนนี้ละกัน นะครับการสร้างตัวละครครับผมนี่ชวิง สามารถปรับเปลี่ยนทรงผมได้นะครับเนี่ยเป็นเดลโลนแล้วไงวะเนี่ยลูกเดลโลนครับไม่ใช่ คนละเกม นะครับ นี่ครับผมปรับแต่งทรงผมนู่นนั่นนี่ในภาพน่ารัก นะครับเหมือนเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่ทำขึ้นมานะผมว่า นะครับเพราะว่ามันจะแบบ มันก็คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะไปดูกัน ชิงชิงชิงนี่นะครับผม ท่าตรงท่าเต้นนี่เป็นไง นะครับก็อันนี้เป็น stat นะครับผมอ่านไม่ออกตามนั้น ตั้งชื่อเสร็จปุ๊บก็จัดไปเลยนะครับไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ลองเข้าไปดูกันคร่าวๆแล้วกัน ใน โอเคครับผมเริ่มเรื่องก็จะแบบมีเนื้อเรื่อง อะไรกันนิดๆหน่อยๆนะครับใครสนใจก็ ดูไปนะครับไม่ดูก็ข้ามฝั่งนี้ได้เลย นะครับเนี่ยตัวเกมก็จะแบบสอนเรานู่นนั่นนี่นะครับเนี่ยเป็นไงภาพสวยนะ นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ให้ไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ครับผม นั่นแน่ โอ้ย ฟาดฟาดเป็นไงฟาด กดค้างได้เลยนะครับกดค้างได้เลยนี่ โอเค แล้วก็มีการสอนหลบ นี่แบบนี้ครับผมมันจะเป็นคล้ายๆแบบ stop time นะครับ ถ้าหลบถูกจังหวะนะครับก็เป็นระบบ ขึ้นมานะครับจำไม่ได้ว่าภาคเก่ามีเปล่าไม่รู้นะ ยังไงยังไงยังไง skill นะครับนี่มีแบบ สามสล็อตเรียกว่าอะไรวะไม่ถูก ฟาด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ฟันอย่างเดียวนะครับผมก็อะไรประมาณทำนองนี้แหละ <laughs> นะครับอ๋อ ฟาดฟาดฟาดโชยดูนิดนึง นี่ครับก็จะมีสอน เราไม่ทันนะหนู อะไรแนวๆนี้ ฟาดสิครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป
농담?
เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยฟันมันปึ๊บดูดเลือดด้วย แรกอย่างเดียว ฟาดฟาด ลบมันลูก โอเคครับผมก็ อะไรทำนองนี้นะครับสำหรับ การเล่นนะครับผมก็คือแอคชั่นแนวนี้เลยนะครับ สุดมันแน่นอน ลงไปไหนเนี่ย นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของตัวที่เล่นเอาไว้นะครับว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะฮะ ไง น่ารักสดใสกันเลยทีเดียวนะ เอาละครับเข้ามาแล้วนะผมนี่ครับในเกมที่เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็คือเหมือนแบบเป็นเกม MMO จะพวก Open World ไหมก็ไม่รู้นะครับผมมันเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะแบบเข้าฉากต่อสู้เองอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูขำๆแล้วกันนะครับแล้วก็ระบบเจอคนอื่นนะครับผมนี่เราสามารถคลิกแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลย นะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเหมือนใน MMO ทั่วไป นะครับอ่ะทำ quest ครับผมตัวเกมเน้นทำ quest ตามนี้ ทางมุมด้านขวานะครับ โอเคครับผมตัว นะก็จะวิ่งไปที่ quest นะครับเราก็กด skip skip ไปนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะ นะครับบางทีก็อาจจะตัด เข้าเนื้อเรื่องบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแบบนี้นะครับผมเนี่ยคุยกับน้องๆสาวๆนะฮะเนี่ยเป็นไง
이리스 왔구 나. 그렇 아 이 리스 <clears throat>
น่ารักสดใสนะเราก็อ่านไม่ออกครับ
이 거
skip ไป
팀 이 름을 한 번에 이야 기하려니 조금 긴 것 같아.
ง่ายดี อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับอันนี้น้องที่ผมเล่นนะน้องผมยาวน่ารักนะฮะ ไปครับผม มันก็เดินไปตามเมืองมีอาจจะมีย้าย map นิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมพอย้าย map ปุ๊บก็แบบ เนี่ยมันจะมีเจอมอนเจอคนอื่นด้วย เจอคน อลังการงานสร้างดูนี่เป็นไงยังไง เนี่ยมันเจอคนอื่นด้วยเห็นไหมครับยืนบื้อๆอยู่นะครับ ฟาดฟาดนะครับมันก็จะมี skill พวกอันนี้น่าจะเป็น buff นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น skill เรียกมอนลงมาช่วยนะครับเล่นไปสักพักมันจะได้ ตัวเกมครับ auto ไหม ก็ auto แหละ นะครับแต่พี่เขาจะใช้ skill ไม่ค่อยเยอะนะครับจะฟันใช้อยู่แค่1 2 1 2พวกนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ก็งงพี่แกเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ปรับยังไงนะแบบให้มันใช้ทุก skill นะเพราะว่าอ่านไม่ออก อะไรประมาณนี้ เฮ้ย เป็นไง ดูท่าให้ดูท่าอื่นบ้างอุ้ม น้องคนนี้นะครับโหดเหี้ยมใช้ได้ เฮ้ย เป็นไง กระตกกันเลยทีเดียวเชียว โอเคไปเลือกดูกันเองแล้วกัน นะครับผม มาต่อเนื่องกันเลย เนี่ยก็เป็น quest ไม่ได้ auto จ๋าบางทีก็อาจจะต้องกดแบบ กดหาของหาอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวเกมจะพาไปณจุดนั้นนี่เดิน back step เฉยเลยบ้าบอก ยิงมันลูก ฟาดฟัน ulti ไหม ไม่ใช่ไม่รู้ว่าท่าอะไรไม่รู้แต่มัน ไม่ค่อยใช้อ่ะ <laughs> ใช้ละ อ๋อไม่ไงยิงง่ายนี่น้องคนนี้มันสุดยอดแห่งความสะใจนะทั้งปืนทั้ง ดาบอยู่ในอันเดียวกันนะครับผม แล้วดาบมาฟาดมันจะมีเลเซอร์เป็นดาบอะแล้วฟาด โหดเหี้ยมมากนะ
꿰 뚫는
มาแล้วนี่โชว์ให้ดูเลย มาลูก หมาน้อย ไม่น้อยหรอกตัวมันเริ่มขนาดนี้ นะก็ลงมาตู้มแล้วก็จบข่าววาวๆนะฮะเนี่ยครับก็คือทำ quest ไปอยู่อย่างนี้แหละไม่ได้มีอะไร ยากสักเท่าไหร่ นะครับก็อะไรประมาณนี้ แล้วกัน นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวเกมคร่าวๆนะครับแล้วก็ระบบอื่นๆทั่วๆไปแล้วกัน นะครับนะนี่เป็นไง ทำ quest อย่างเดียวชิวๆ นี่คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือตี้เราหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะ งงเหมือนกันนะครับ เอ้ากดปุ๊บวาร์ปปั๊บ กดปุ๊บนะครับพวกก็วาร์ปมาที่นี่นะครับผมก็คืออะไรไม่รู้แหละ ลองดูแล้วกันนะครับ ระบบอื่นๆเกมนี้ มีประตูเข้าแล้วก็เข้าซะเลย นะฮะ อันเมื่อกี้มันคือออกนะครับ <laughs> ดูผิด นะครับผมมาแล้วลองเข้ามาดูอ๋ออันนี้เป็นคือมันจะมีสอนตอนแรกนะครับผมประมาณว่า เป็นบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยกดดิ ทำเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกัน งงโคตร เดี๋ยวมั่วกันเลยแล้วกันนะครับอ๋อเป็น quest เหรอ โอเคไม่รู้อ่ะ คือตอนแรกมันจะมีเข้ามาที่เนี่ยแล้วก็แบบกดปึ้งแล้วก็แบบสร้างบ้านได้เลยสร้างห้องอะไรอย่างนี้ นะครับก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันก็คือในเมืองมันจะมีแบบ ลูกเล่นของมันอีกนะครับผมก็คือในเมืองมันจะมีทั้ง โรงอาบน้ำ ซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวลองพามาดูแล้วกัน นี่คือในเมืองใช่ไหมเอ่ย นะครับแล้วก็กดตรงนี้ฮะคือมันจะมีแบบเนี่ยเห็นไหมพาไปที่แบบ จุดขายของของเมือง อะไรอย่างเงี้ย แหม ก็กระตุกนิดๆไม่นิดหรอก นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือน่าจะเป็นซื้อของนะของฮิวนะครับ ก็กดซื้อเข้าไป <coughs> นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงวะเนี่ย ดูจาก ไอ้นี่แหละ นะครับเครื่องก็ตกเล็กน้อยนะไม่มีอะไรมาก จะไปซีเรียส <laughs> นี่ครับผม เหมือนไม่เกี่ยวกับสัตว์ คิดว่าน่าจะใช่นะครับเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะ แล้วก็ อาจจะเป็นอาหารสัตว์ป่ะหรือว่าเครื่องอะไรเนี่ยคนทุกคนมันมีหมดเลยมีแต่ผมที่ไม่มีนะครับเพราะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน หรืออาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็ ซื้อมาเนี่ยมีแต่แค่นี้นะครับผมสัตว์ที่แบบเอาไว้ใช้ในเรื่องของ การต่อสู้ กดเข้ามาปราบก็จะ สอนอีกแล้วเหรอ อ๋อให้เข้ามาสู้นะครับผม โอเคน่าจะได้ของ <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรมาก ช่วย สู้มันมาสู้ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นบอสตัวแรกที่ผมน่าจะเจอนะ แล้วก็ได้มาทำเป็น อาวุธแล้วกันนะ ยืนแรกไปเลย ยืนแรกมากก็ไม่ดี ตูมตูมมาให้ตูมมาให้
꿰뚫는 거야.
อะไรอะไร นี่ไม่โดนหรอกไอ้น้อง ฟาดฟันฟาดฟัน เจอตัวเองหน่อยเป็นไง เจอตัวเองหน่อยเป็นไง แทบจะไม่ลด <laughs> โอเคนี่ท่านี้มาแล้วครับเหมือนจะทำให้เก่งขึ้นนะเป็นประมาณว่า berserk แล้วกันผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ตามันแดงก็เรียกว่าเป็น berserk ง่ายๆนะ เรียบร้อยอันนี้ก็แพ้ไปนะครับตามสูตร โอเคครับผมประมาณนี้ เหมือนเป็นเมนูที่ให้มาทำการสู้กับบอสเนาะ ดูแล้วนะครับผม เมื่อกี้อ้าวใช่ปะ อ้าวไม่ใช่นี่แล้วกูไปกดโดนอะไรวะ <laughs> โอเคก็คิดว่าสคิดซะว่ามันเป็นบอสแล้วกัน โชว์ให้ดูในเรื่องของการเข้าไปตีบอสแล้วกันง่ายๆนะครับอันนี้เป็นอะไร เป็นเศษผมคิดว่าเป็นร้านค้านะครับเป็นเศษพวกตัวละครเนาะเอาไว้อัปเกรด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตีอาวุธ
재료만 있다면 뭐든 만들어줄 수 있어.
นะ ก็ทำนองนี้ ส่วนตาช่างนี้ตามหลักก็น่าจะเป็นร้านขายของ ซื้อขายทั่วไปนั่นจริงด้วย นะครับก็ใช้เงิน ซื้อขายกันได้เลยนะอาจจะเป็นต้องเติมเงินหรือเปล่าถึงจะมาขายพวก ส่วนกลางตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ทำนองนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นพวก ระบบคุยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ตอบไป นะครับเดี๋ยวมันจะมีสอนแหละน่าจะเป็นระบบหัวใจ NPC หรือเปล่าไม่รู้ นะฮะต่อเนื่องกันเลยนะครับด้านล่างเรามี นี่ตัวละครเรานะครับสามารถเข้าไป อัพได้ใช่ไหม ผมไม่รู้อัพยังไงนะ ชิง อ๋อ ใช่ปะ อ๋อมันเป็นในนี่ โอเคเอาใหม่ อันนี้เป็นแชทเนาะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาว่ากันโอ้ระบบมันก็เยอะอยู่นะครับผม มาที่ตัวละครเราครับก็คือ ตรงนี้เราสามารถปุ๊บ มันวาร์ปไปเลย เหมือนประมาณว่าอยากจะไปหา EXP ก็วาร์ปไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันขึ้นมาว่า EXP อ้าว โอเคให้มันเดินไปครับมันเข้ามาที่เดิมที่ผมเคยเข้านะครับผม เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง นั่ง ดูทีวีหรือยังไง อ๋อแบบนี้นี่เอง นี่คือการเพิ่ม EXP อ๋อนั่งอ่านหนังสือครับผมเป็นไง เปรี้ยวไปเลย <laughs> นี่ ซูมได้หลากหลาย ชึบมีเปิดหน้าด้วยนะเปิดหน้าอ่านด้วยนะ <laughs> ก็ดี มีลูกเล่นดีนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เหมือนออกแนวไม่ว่างอ่ะ แล้วก็มาปั๊มเวลตรงเนี้ย นะครับผม เมื่อกี้เรากดที่หนังสือใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันนะ ชึบ ไป เฮ้ย ไม่วาร์ปละเฮ้ย โอเค อันนี้เรารู้แล้วเราออก ปึ๊บ ไปดิ โอเค มันไปไม่ได้อ่ะ ไปนอน เอานอนก็มานะครับ นอนเพิ่ม EXP ใช่ไหม นอนเพิ่มอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเราแบบว่า โรคจิต <laughs> โอเค อ่ะ มากันต่อทุกอัน หลับแล้ว ไป ไม่ไปนะครับ โอเค อันนี้ก็รอปลดล็อกตามเลเวลนะ ผมดูจากตัวเลขนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของระบบตรงนี้ครับผม น่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็คือ เรียงจากอันแรกเลย ระบบ C นะครับผม ก็คือประมาณว่าให้อัปเกรดพวกนี้แหละ ของของเรา ก็มีอะไรอัพก็อัพไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ยังล็อกอยู่ 50-70 เลยเหรอ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับ บอสเนี่ย เราอัปเกรดได้ อันนี้ใช่ไหม นี่มันต้องมีของนิดนึง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเหมือนการ์ดอะไรไม่รู้นะครับผม ตัวละครนะ แล้วก็ต้องมีของอีกในการอัพเวล นี่ ง่ายไหม โอเค อันเดียวกันนะครับ อันอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เป็นรูปไฟ อัปเกรดน้องคนนี้จริงๆมันจะมีอยู่ในระบบนะ อันนี้เดี๋ยวอัปเกรดให้ดู วิ่งจริงๆมันจะมีอยู่ในระบบ ผมเคยเปิดไม่เคยเปิดในนี้เหมือนกัน ปกติเปิดในระบบ อันนี้เป็น skill ครับผม ก็อัปเกรดได้เลยนะครับ มีค่า SP ตรงนี้นะครับ ก็เลือกอัปเกรดเอานะครับ ว่าจะเล่นท่าไหนเน้นท่าไหนอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้น่าจะเป็นพวกแดดหลบอันเนี่ยอะไรเงี้ย พวกแบบว่าเนี่ยในท่า berserk พวกแดดหลบ กิ้งหลบ ลุกจากล้มอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆเกมเบนโซเนาะ <laughs> rank S นี่คืออะไร ผมรู้ได้ไงว่ากู rank S อันนี้คือดันหรือเปล่า เป็น dungeon ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เฮ้ย อันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันนะฮะก็เอาไปเลือกทำได้นะครับมันเข้าได้หลายเมนูอ่ะนะครับ แต่เข้าอันนี้เลยก็ได้นะน่าจะครอบคลุมสุดนะครับอันนี้เราวาร์ปไปก่อน มาแล้วครับวิ่งไปไหนไม่รู้จริงๆเหมือนจะเข้าไปตรงนี้หมดเลยก็ได้นะครับ นะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะกดเข้าไป เข้าไปสิลูก เข้าไม่ได้อ่ะมันคืออ้าวเข้าแล้ว ไอ้ยา ทุกท่าน ว่ายน้ำครับผมเฮ้ยเป็นไง มีระบบว่ายน้ำด้วยมันมีนาทีนะครับผมว่าน่าจะเป็นแบบ เข้ามาได้แป๊บๆแล้วกันอ้าวข้างในนี้ก็จะมีโอ้ได้ XP เหมือนกันนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีระบบเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บอันดับแรกเลยชุดว่ายน้ำ แน่นอน ยิงปืนนี่คืออะไรวะ อ๋อไปยิงคนอื่นเหรอ <laughs> ปิ้ว เนี่ยเหรอ ยิง <laughs> เอาไว้คลายเครียดมั้งอันนี้ก็นั่งแช่ออนเซ็นกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ รอดู5นาทีจะมีอะไรบ้างก็เป็น EXP นะครับเหมือนแบบ เปิดชิวๆนะครับผมเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเป็นชุด ไอ้นี่วะ ทำไมเรายังเป็น ชุดว่ายน้ำนักเรียนอยู่ โอเคครับผมอีกต่อเนื่องอีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นร้านค้า ใช่ไหม ใช่ไหมเธอโอเคเฮ้ยนี่ไง โอ้ it's a two peach ไม่มีตังค์ซื้อนะครับตามนั้นมีสบู่ด้วยเหรอทำอะไรได้วะ แม่น้องนี้น่ารักใช้ได้ นะครับมีเตียงนอนได้ไหมเกมนี้มันน่าจะทำได้ ไม่ได้วะ ในนี้ล่ะเฮ้ยมีอะไรให้กด ชวบ เอ้ามีอาบน้ำด้วยครับผม ทำอะไรเนี่ยกดตามนี้ It's good นะฮะเฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำก็มานั่งอย่างเงี้ย It's perfect นี่ฮะกดให้ตรง perfect ครับผม ดูน้องอาบน้ำ เป็นไง โอเคครับผมตามนี้ อ่ะ เดี๋ยวว่าอัพกันเลยทีเดียวเชียว โอเคมีสอนระบบใหม่ๆนะครับผมเนี่ย ก็เป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นดันเจียนนะครับดูแล้ว เป็นดันเจียนนะครับแล้วก็สามารถต้องตีได้อะไรได้ โอเคครับผมอะไรประมาณนี้นะ โอเคก็น่าจะหมดแล้ว อันนี้ยังเป็นหาปาร์ตี้อยู่นะครับผมก็ปิดไปนะเป็นการเข้าดงเข้าดันนะครับผมเรามาดูระบบอื่นๆต่อ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับเมื่อกี้เราอยู่ที่ตรงไหนตรง S ตรงนี้นะครับก็เข้า อาบน้ำตรงนี้นะ มันจริงๆมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย ก็ลองมาดูแล้วกัน เยอะจริงๆเนี่ยไหมระบบ ลงดันอันนี้ผม ทำรูปเอา นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรับของนะครับผมประมาณว่า เล่นถึงเลเวลอะไรก็มารับของแล้วกัน ง่ายๆ โอเค อันนี้ก็แค่แทบจะอันเดียวกัน อ้าวละครับผม อันนี้ล่ะ โอเคก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะแต่ว่า คาดว่าน่าจะมี เรื่อยๆ <laughs> น่าจะมีเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับก็มีระบบบอกหมดนะครับผม อันนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นพวกของสะสม อย่างเช่นพวกเห็นไหม ของทราย นะครับก็จะมีพวกเตียงนะครับเอาไว้แบบแต่งบ้าน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากดรับมันจะได้ EXP ด้วยอ่ะไม่ใช่ได้ EXP ด้วย ได้เนี่ยค่าพลังด้วยมั้งเนี่ย นะครับผมก็ โอเคนะเป็นระบบของมันนี่เป็นกงเป็นการ์ดใช่ไหม นะครับจริงๆด้วย ก็ลองมาเล่นดูนะระบบมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูแล้วกัน นี่สัตว์เลี้ยง มี CG ด้วยเอาดิ <coughs> นะฮะ ระบบอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับ เยอะแยะเหลือเกิน เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน มีอะไรอีก ชึบลูกตามันเพิ่งเปิดเมื่อกี้ครับไปแล้วเราวิ่งเลย เขาก็จะวิ่งไปที่ NPC พี่แว่นตัวนี้นะครับมันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคงจะเป็นภารกิจ นะครับผมเนี่ยมันมีภารกิจขึ้นมาเนาะโอเค ก็เรารู้ระบบอื่นต่อนะครับผมนี่ครับ3ขีดเหมือนกันก็คือจริงๆมันเป็นอันเดียวกันนะ เพราะปกติผมเข้าเวลาเข้าอะไรก็เข้าจากตรงสามเหลี่ยมเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่3ขีดเมื่อกี้อย่างเช่นเนี่ยระบบหัวใจ อันนี้ไม่มีนะครับผมก็คือเป็นระบบ คุย NPC นะครับผม นี่ ได้ค่าคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดมาเอามาให้นะ อันนี้เดาเอา นะครับแล้วก็ระบบอันนี้อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงที่มีนะครับน่าจะเป็นหัวใจของตัวละครพวกนี้แหละ ปึ๊บ กดเข้าไปครับรับของ แค่นี้ ก็ต้องเพิ่มหัวใจนะครับคิดว่า น่าจะมีของขวัญให้ในแบบนี้นะเพิ่มดาวนะครับแต่มันยังไม่เปิดไง ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละเอาเป็นว่า บอกคร่าวๆก่อนแล้วกัน นี่คุยปุ๊บก็ อะไรอะ หัวใจขึ้นอะทำไมมันลดหรือขึ้น ขึ้นใช่ไหม โอเคประมาณนี้แล้วกัน มีการให้หัวใจ ทำไรลูก ผมก็ไม่รู้แล้วแหละ อ่ะทำนองนี้ ต่อมาระบบนี้ครับผม เห็นไหมมันก็คืออันเดียวกัน นะครับก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย ชุด อ๋อบางอันก็ไม่มีในนั้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้ นี่น่าจะเป็นสายคอสตูม นะครับ เป็นไง ให้ดูชุดให้ดูชุด ต้องอันนี้แล้วงานเนี้ย บอกได้เลย นะครับผม ทรงดีไหมทุกท่านนะครับ <laughs> งานดีทรงดีฮะ ใส่แว่นนิดนึง แมว มียันแบบ เลยล่ะ อันนี้เป็นชุดแบบ งานดีงานดีบอกเลยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ยังไม่มีของ นะครับแต่งานดีแล้วก็โลเพื่อนแน่นอนใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ป่าวะอ่ะตอบไปสิ โอเคครับมันได้ของขวัญแบบงงๆนะผมก็อ่านไม่ออกแหละอันนี้เรามาโชว์ให้ดูมั่วให้ดูนะครับอันนี้ก็ คล้ายๆกันแบบ ที่กดเข้าไปให้ดูแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น skill นะครับก็กดเข้าไปให้ดูแล้วนะครับเป็นคล้ายๆกันไฟนี้ก็เหมือนกัน นะครับอัปเกรดน้องคนนี้ไม่รู้คืออะไร อันนี้เป็น อุปกรณ์นะครับแล้วก็การ์ดนะครับอยู่ใกล้ๆอันไหนซ้ำเราก็ ถนัดอันไหนก็เข้าอันนั้นส่วนนี้เป็น มีบอสแล้วกันนะมี ภารกิจต่างๆโอ้เยอะแยะนะครับ เพียบ เล่นทั้งวันนะ แล้วก็มีรายวันใช่ไหมมีมังกรนะครับผม นี่ก็คือเป็นดันนะครับเข้าไปทำภารกิจเอาก็ได้ นะครับผมแช่ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ย เราแช่มาแล้วใช่ไหม อันนี้เราเข้าไปลุยมาแล้วบอสอะไรอย่างนี้ นะฮะมันก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเรื่อยๆยังไงไหมบอสเบิร์ดระบบก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับผม ไม่มีอะไร ยาก ไปกว่านี้อีกแล้วแล้วเราก็รับของขวัญ พิงโอเคประมาณนี้ นะครับอันสุดท้ายน่าจะเป็น quest รายวัน รายวันรายสัปดาห์อะไรอย่างนี้ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นอันนี้ก็ดูกดให้ดูเลย อันนี้เป็นของที่ประมาณว่าแจ้งเตือนนะครับว่าเราต้องไปทำอะไรต่อ นะครับ อันนี้ก็กดให้ดูไปแล้วเป็นอย่างนี้ เป็น dungeon นะครับระบบมันก็จะอยู่ซ้ำๆกันนี่แหละ login รายวันเหรออ๋อไม่ใช่เป็นอันเดิมนะครับ quest รายวัน shop ครับผมมีซื้ออะไรบ้างก็ตามนี้เลย สายเปลจัดมา <coughs> ของขวัญ เป็นอีเวนต์แล้วกันผมมองแล้วมันน่าจะเป็นอีเวนต์ นะครับแล้วก็โล่นี่คืออะไรวะ เอาเป็นว่าตีข้างบนเป็นอีเวนต์ให้หมด จบ <laughs> ง่ายไหม นะครับง่ายๆครับผมรอเป็น อังกฤษเป็นไทยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน นะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะฝากไว้เท่านี้แหละ นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไร มากมายสักเท่าไหร่ นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ไปอะไรยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับงานดีภาพดีก็ จัดไปนะครับเฮ้ยนายใครวะ ภาษาอังกฤษเราอัดไปก่อน <laughs> โอเคไปละ